สวัสดีค่ะพบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนตุลาคม 2564 นะคะ ชาวราศีกันย์ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมถึงวันที่ 23 กันยายนนะคะ เป็นราศีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเดือนตุลาคม 2564 นี้ค่ะนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ คลิปออกช้ามากๆเลยพอดีช่วงนี้นะคะ ติดภาระนะคะ ทั้งเรื่องงานประจำแล้วก็ภาระทางบ้านนะ ทางครอบครัวค่ะ ก็เลยทำให้ออกคลิปได้ช้านะคะ น่าจะ ติดพันนะคะ แบบนี้ไปอีกสักประมาณไม่น่าจะเกิน1เดือนนะ น่าจะเข้าที่แล้วนะคะ เราน่าจะกลับมาทำคลิปได้สม่ำเสมอเหมือนเดิมเนาะ ยังไงก็ขอให้ติดตามรับชมกันด้วยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาทำนายกันเลยนะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะ การทำนายเราจะแบ่งออกเป็น3ช่วงนะคะ ช่วงแรกเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสดหรือว่ามีคนที่คบที่คุยแต่ว่าสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงที่2ค่ะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ มีคนที่คบที่คุยแล้วนะ มีแฟนแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายค่ะ เป็นคำทำนายสำหรับคนที่อยู่กันแบบเป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยค่ะนะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์เดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คนโสดได้ไพ่ Judgment ค่ะ ตามมาด้วยไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่เก้าดาบค่ะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะ เป็นชายหนุ่มชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินก็คือคนที่เกิดในราศีกันย์พฤษภหรือว่ามังกรนะคะ เดือนนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างนิ่งนะคะ ไม่มีการพัฒนาเพราะว่าคุณรู้คำตอบบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันทำให้คุณกลุ้มใจนะ นอนไม่หลับคิดมากเครียดนะคะ แล้วก็ไม่ เหมือนกับหยุดชะงักกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่เข้ามา มันไม่ถึงกับช็อกความรู้สึก แต่มันเป็นความจริงที่เปิดเผยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดนะคะ คุณได้ไพ่ ราชินีถือไม้เท้านะคะ ไพ่ราชินีถือไม้เท้าอะค่ะก็เป็นผู้หญิงนะคะที่เก่งนะคะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะคะแก้ปัญหาได้ดีแต่นะคะเห็นไหมคะมีเปลวเพลิงข้างๆนะคะ เหมือนกับว่า มันพร้อมที่จะแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ จะบอกว่าไพ่คำแนะนำบอกว่าการที่คุณ รู้คำตอบทุกสิ่งอย่างนะคุณแก้ปัญหาได้นะคะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่าอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานะคะให้คุณใจเย็นนะคะให้คุณใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆตัดสินใจนะคะคุณอาจจะเครียดอาจจะคิดมากนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะอย่าใช้อารมณ์ที่จะทำให้คุณเสียใจทีหลังนะคะค่ะ จบคำทำนายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะใครที่มีคนที่คบมีแฟนแล้วค่ะเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนมีแฟนได้ไพ่ราชาถือเหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่ราชาถือถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่เดอะซันนะคะ เดือนนี้มีคนเข้ามา มีอิทธิพลกับคุณค่อนข้างที่จะเยอะส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่อายุเยอะกว่านะคะตำแหน่งสูงกว่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะน่าจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมากๆนะคะเป็นชาวธาตุดินนะคะคนนี้จะเป็นคนที่นิ่งๆนะชาวธาตุดินก็คือคนที่เกิดในราศีกันพฤษภหรือว่ามังกรหรือไม่ก็เป็นชาวธาตุน้ำนะคะมีชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำก็คือคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎหรือว่าพิจิกนะคะค่ะ บรรยากาศความสัมพันธ์ ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคู่ที่คบกันมานานก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่คนที่คบกันใหม่ๆอ่ะถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากนะคะความสัมพันธ์ดูค่อนข้างมั่นคงนะคะ มีการแสดงออกถึงความรักความใส่ใจนะคะดูแลกันเป็นอย่างดีเป็นคู่ที่ถือว่า เป็นคู่ที่ดีมากนะเดือนนี้เป็นเดือนของความสดใสสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคุณนะคะมีการพัฒนาที่ค่อนข้างดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนมีแฟนนะคะ ไพ่คำแนะนำได้ไพ่สามไม้เท้านะคะ ไพ่สามไม้เท้านะคะ เป็นการมองอนาคตข้างหน้านะคะ ตอนนี้ค่ะอาจจะเหมือนยังลอยอยู่นะ ยังไม่ถึงฝั่ง ยังมองไม่ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะทำต่อไปอ่ะ คุณรู้แล้วล่ะนะ ว่าหนทางข้างหน้ามันเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นช่วงดีๆนะคะ ของความสัมพันธ์ เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะสามารถที่จะวางแผนอนาคตร่วมกัน แล้วก็มองเห็นหนทางที่สดใส ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ สำหรับคนมีแฟน เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ใครที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คนแต่งงานแล้วมีครอบครัวได้ไพ่ The Chariot ค่ะ ตามมาด้วยไพ่8ดาบนะคะ แล้วก็ไพ่10ดาบค่ะ คนมีครอบครัวนะคะ เดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้อง เหมือนห่างไกลนะคะ เหมือนอยู่ไกลกันเป็นไปได้เหมือนกันว่าบางคนก็ มีแฟนไปทำงานต่างที่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศเป็นไปได้เหมือนกัน หรือไม่ก็ตัวคุณเองนั่นแหละที่ต้องเดินทางกันบ่อยๆนะคะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ปัญหาแบบนี้ค่ะ เดือนนี้นะ มีปัญหาเข้ามาคุณไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะ เหนื่อยนะคะ หมดแรงนะ เดือนนี้เนาะ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีกันนะคะ เดือนนี้รู้สึกหมดแรงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะขยับทางไหนค่อนข้างอึดอัดนะคะ เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะ ไพ่คำแนะนำได้ไพ่แฮงแมนค่ะนะคะ ไพ่แฮงแมนน่ะมันก็เป็นคนที่แปลกๆเนาะ ถูกพันธนาการไว้กับต้นไม้นะคะ แต่เห็นไหมคะ มันจะมีแสงเปล่งตรงนี้นะคะ อาจจะหมายความว่านะคะ เดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำนะ ปัญหาที่คุณรู้สึกว่ามันแก้ไม่ได้ คุณอาจจะเจอคำตอบก็ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างตอนนี้ทำให้รู้สึกอึดอัดนะคะ บางทีถ้าใช้วิธีเดิมๆเหนื่อย หมดแรงแก้ปัญหาไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆลองคิดลองหาวิธีทำนะคะ ลองเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆนะคะ ไม่แน่คุณอาจจะเจอคำตอบที่มันดีขึ้นนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนตุลาคม 2564 ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ